เวลา 9:03 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังมหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดลจังหวัดนครปฐม พระราชทานปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลและสถาบันสมทบ ประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันที่ 1ในการนี้พระราชทานปริญญาบัตรแด่พระสงฆ์ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาและปริญญาตรี 11 รูป ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ 3 คน เกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับรางวัล มหาวิทยาลัยมหิดล 4 คน เกียรติบัตรแก่ศาสตราจารย์เกียรติคุณและศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณ 7 คน โดยสภามหาวิทยาลัยมหิดลมีมติพิจารณาอนุมัติแต่งตั้งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์เกียรติคุณด้วย ซึ่งมหาวิทยาลัยมหิดลจะขอพระราชทานเฝ้าถวายเกียรติบัตรต่อไป จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรีรวม 2,903 คน และพระราชทานพระราโชวาทความว่า ในโอกาสที่ท่านทั้งหลายสำเร็จการศึกษาและมีภาระหน้าที่อย่างสำคัญ ที่จะต้องสร้างสรรค์อนาคตอันรุ่งเรืองแก่ตนเองและสังคมส่วนรวมข้าพเจ้าใคร่จะปรารภกับทุกท่านถึงคุณสมบัติประการหนึ่ง ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติกิจการงาน คือความมีวิจารณญาณ วิจารณญาณนั้นหมายถึงปัญญาที่สามารถหยั่งรู้และวินิจฉัยเหตุผลต่างๆได้อย่างละเอียดรอบคอบและถูกต้อง ผู้มีวิจารณญาณจะไม่หลงเชื่อตามสิ่งใด หรือผู้หนึ่งผู้ใดโดยง่าย และไม่ด่วนหวั่นไหวไปตามข้อมูลข่าวสารที่ได้รับ แต่ตระหนักรู้ถึงความเป็นจริงได้ด้วยการใคร่ครวญหาเหตุผล โดยใช้หลักคิดอันถูกต้องเที่ยงธรรมปราศจากอคติ โดยในนี้บุคคลก็จะสามารถจำแนกแยกแยะความจริงความเท็จ รวมทั้งสิ่งที่เป็นคุณเป็นโทษได้อย่างเที่ยงตรงทำให้รู้ทันคนรู้ทันโลก สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างผาสุกมั่นคง และประกอบกิจการงานให้สำเร็จผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงขอให้บัณฑิตทุกคนพยายามสร้างเสริมคุณสมบัติข้อนี้ให้มีขึ้นในตน โดยระลึกไว้เสมอว่าสังคมใดประกอบด้วยขออภัยครับ สังคมใดประกอบพร้อมด้วยบุคคลที่มีวิจารณญาณ สังคมนั้นย่อมมีแต่ความเจริญก้าวหน้า ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีของวงดุริยางค์วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ชุด ใจกว้างใหญ่ทั่วขอบฟ้าไทย เป็นการแสดง body percussion ผสมผสานกับดนตรีจีน และภาษามือประกอบการแสดง
เวลา 13:27 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2565 ณ อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเป็นวันแรก โดยปีนี้สภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีมติเป็นเอกฉันท์ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพื้นพิภพแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและขอประทานถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวนศาสตร์แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สำหรับวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์2คน ปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์1คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 2,470 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่าการที่บัณฑิตทั้งหลายได้สำเร็จการศึกษานอกจากแสดงให้เห็นถึงความอดทนภาคเพียรและมุ่งมั่นที่จะศึกษาเล่าเรียนจนประสบผลสำเร็จแล้วยังแสดงให้เห็นว่าแต่ละคนมีความรู้ทางวิชาการที่จะนำไปใช้ประกอบกิจการงานเลี้ยงตัวได้อีกด้วยแต่ในการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพการงานนั้นไม่ว่าจะมีความรู้มากเพียงใดก็ตามหากขาดความสุจริตก็อาจจะนำความรู้ไปใช้ในทางชั่วทางเสื่อมก่อให้เกิดโทษเสียหายแก่ตนเองสังคมและประเทศชาติได้บัณฑิตจึงต้องยึดมั่นในคุณธรรมความสุจริตอันจะเป็นเครื่องเตือนใจให้ประพฤติปฏิบัติแต่ในทางที่ถูกที่ควร พร้อมกันนั้นในยุคสมัยที่เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญต่อโลกเช่นทุกวันนี้บัณฑิตจะต้องรู้จักปรับตัวให้ทันการทันโลกโดยติดตามความเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าของสรรพวิทยาการหมั่นเพิ่มพูนทักษะการใช้เทคโนโลยีและเสริมสร้างความรู้ความชำนาญในด้านต่างๆอยู่เสมอถ้าทำได้ดังนี้แต่ละคนก็จะสามารถดำเนินชีวิตและประกอบสัมมาชีพสร้างตัวสร้างฐานะให้มีความเจริญมั่นคงอันจะนำมาซึ่งความวัฒนาผาสุกของประเทศชาติได้อย่างแน่นอน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยจำนวน 2,904 ถุงโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอเป็นผู้แทนรับมอบณหอประชุมที่ว่าการอำเภอศรีสำโรงโอกาสนี้ได้ร่วมประชุมรับฟังสถานการณ์การแก้ไขปัญหาเพื่อให้การช่วยเหลือราษฎรด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพโดยมีผู้ราชการจังหวัดหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม พร้อมลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในตำบลศรีสำโรง3ครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง จังหวัดสุโขทัยเกิดฝนตกสะสมและฝนตกหนัก ประกอบกับมีแม่น้ำยมไหลผ่านอำเภอต่างๆ ต้องรับการระบายน้ำจากพื้นที่จังหวัดต้นน้ำทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง น้ำท่วมฉับพลัน ส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรที่อยู่ริมแม่น้ำ ถนน พื้นที่การเกษตร และสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายใน 7 อำเภอ ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 4,000 ครัวเรือน ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว โดยจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งสำรวจความเสียหาย และให้ความช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน ที่จังหวัดตากเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 2,737 ถุง ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัย ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอสามเงา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอเป็นผู้แทนรับมอบ โอกาสนี้ได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ และได้ร่วมประชุมรับฟังสถานการณ์การแก้ไขปัญหา เพื่อช่วยเหลือราษฎรร่วมกับหน่วยงานต่างๆ จากนั้นลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอสามเงา 3 ครอบครัว ซึ่งเป็นผู้สูงอายุ ต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานความช่วยเหลือ จังหวัดตากเกิดฝนตกสะสมและตกหนักในพื้นที่อำเภอต่างๆ และพื้นที่เขตรอยต่อจังหวัดตั้งแต่วันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมาทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง น้ำท่วมฉับพลัน ส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรที่อยู่ริมน้ำ ถนน พื้นที่การเกษตร พื้นที่เลี้ยงสัตว์ บ่อเลี้ยงปลา และสิ่งสาธารณประโยชน์ ได้รับความเสียหายใน 2 อำเภอ 4 ตำบล 32 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 8,000 ครัวเรือน ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว โดยจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งดำเนินการสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือแล้ว